ขอพลังงานความสำเร็จความสมหวังจงเกิดขึ้นกับทุกคน ขอเสียงนำองค์พ่อศิวะมหาเทพ ได้โปรด บอกลูก ให้คำพยากรณ์กับทุกคนที่ผ่านเข้ามาในคลิปนี้นะคะ ไพ่เจ็ดสิบแปดใบจะพลังงานไพ่เจ็ดสิบแปดใบนี้ สิ่งใดที่ ทุกๆพลังงานเข้ามาแล้วจะได้รับไป ขอให้บอกผ่านไพ่มานะคะ โอมนะสิวยะ โอมนะสิวยะ โอ้โห พลังงาน สิบเหรียญ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป น้อมรับพลังงานความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เมื่อกี้พูดว่ายังไง ไพ่เจ็ดสิบแปดใบ องค์พ่อศิวะมหาเทพ จะให้พอให้พลังงานใดกับทุกคนที่เข้ามาในคลิปนี้ นี่ไงคะ พลังงานความมั่งคั่งร่ำรวย พลังงานความอุดมสมบูรณ์ มากด้วยคุณทรัพย์โภคทรัพย์นะคะ บางคนมีโชคลาภเงินทองหลักล้านเลยนะคะ บางคนมีโชคลาภเงินทองหลักล้านแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนนะ ขอให้ทุกคนน้อมรับพลังงานความมั่งคั่งพลังงานมหาเศรษฐีไปค่ะ ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ยินดีกับเศรษฐีทุกๆคนด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ